เว้าให้แม่ พี่น้อง กินส้มโอ
พี่น้อง
แก้เมื่อยเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง
นี่ส้มโอ
แซ่บบ่
เปรี้ยว
โอ้ย จะเป็นเปรี้ยวแฮงเนาะ
แม่เปรี้ยวไหม
แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บ พี่น้อง มาเบิ่งคุณแม่ไปเอาหยังมา แมงจีนาย แมงจีโปม อยู่นี่นะ มาเบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ ขยาออก ได้ 30 กว่าตัวนี่แหละจ้ะพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ แมงจีนาย แมงจีโปม แซ่บคักเด้อเนี่ยพี่น้อง
เปรี้ยว
มา มาพี่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แซ่บบ่
แซ่บ
ส้มโอ
ใช่
แซ่บๆ
สวัสดีค่ะ
ส้มโอลูกกระโตใหญ่ๆ
เออ ส้มโอ
ส้มโอลูกกระโตใหญ่ๆ
เออ แซ่บหลาย ส้มโอ อร่อย อร่อย
เปรี้ยว
หวานนิดนึง
มีรสหวานอยู่นี่ล่ะ ก็บ่ส้มขนาดนั้นดอกน้องพลน่ะ <laughs> ส้มแฮงคัก ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บๆ
โอ้ โคตรใหญ่เลย
อื้อหือ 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 อร่อย
ใช่ ทำไมเสียงมันเป็นแบบนั้นอ่ะ
ก็เป็นแบบนี้จ้ะ
อร่อย
อร่อย
มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน กินหมากส้มโอ ส้มโอลูกกะโตใหญ่ๆ
ส้มโอ
อร่อย อร่อยมากเลยพี่น้อง
อ่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย